อ้าวเดี๋ยวลองดูนะครับ ภาพยนตร์นี่ก็เริ่มออกแล้ว พี่น้องจะเห็นนะครับว่า
รับผู้หญิงหนึ่งคน
ก็มีเสียงด้วยนะครับ
ขึ้นรถ
เราจะเห็นว่า มีรถ เมื่อเวลา ประมาณ 17.58 นาฬิกา
อยู่ที่ถนนจรัญสนิทวงศ์
นะครับวันที่ 22 มีนาคม 2549 มีคน แอบถ่าย แล้วก็ภาคว่าที่ไหนที่ไหนนั่นเป็นรถเบนซ์ สปอร์ต2ประตูสีแดงเข้มเลขทะเบียนสคศลาทสันฐาน-119 กรุงเทพพระนครนะครับ อันนั้นก็กำลังไป มีชายไม่ทราบชื่อหน้าตาคล้ายๆกับผัวเจ๊แดง แต่ไม่รู้ว่า เป็นใครนะครับก็ไปลำไป ที่ถนนเพชรเกษม แล้วก็ไปทานอาหาร ที่ร้านอาหารปักใต้ นะครับ นี่ที่ร้านอาหารปักใต้นี่ เลี้ยวเข้าไปแล้วนะครับ เห็นไหม มีสาวรูปร่าง สวยนะครับเพรียวผิวสองสี สวมเสื้อสีขาวกางเกงสีขาว เดินเข้าไปในร้านด้วยกัน สุภาพบุรุษร่างเล็กรูปหล่อคนนั้นใส่แว่นตาสีดำเพื่อปกปิดไม่ให้คนจำได้ว่าฉันเป็นใครกันแน่ นี่นะครับ กำลัง รับประทานอาหารเสร็จแล้วก็มุ่งไปสู่บริเวณถนนเพชรเกษมบ้านเลขที่ 7/2 ซึ่งเป็นที่เดียวกับที่เคยรับมาก่อน นะครับเดินลงมาแล้วซ
นั่นื้ก็คือผู้หญิงที่ไอ้หมอชายรับ
อผลไม้ข้างทาง ดูหน้าตาดีนะครับอายุ20ต้นๆเท่านั้นเองน่าสงสารมาก เห็นไหมครับ
ของเป้าหมายค่ะนำไป
รถที่ติดตามถ่ายเป็นรถ BMW นะครับ BMW 730 สีดำหมายเลขทะเบียน2น เนน8198 กรุงเทพมหานคร ก็ ไม่รู้ว่าเป็นคนเดียวกันหรือเปล่าที่ผูกคอตายที่กระทรวงยุติธรรมนะครับ ก็เป็นที่สงสัยอยู่ แล้วทีนี้ก็ยังมีอีกนะครับฉากที่สอง ฉากที่สองเนี่ยครับ บันทึกเมื่อวันที่27 มีนาคม มีเสียงบรรยายบอกว่านั่งรถ BMW ออกมากับคนในบ้านภาพที่แอบถ่ายได้แสดงให้เห็นว่ารถ BMW สีน้ำตาลอ่อนทะเบียนสคศลาถสันฐาน 9995 กรุงเทพมหานครนะครับ นี่ทางเข้าไปไหนก็ไม่รู้นี่ มืดจังเลย มืดมืดแบบนี้ มืดมืดที่ผมบรรยายไม่ค่อยถูกกันนะมึน <laughs> นี่แหละครับ แล้วก็เขาบอกว่าลงทางด่วนแจ้งวัฒนะ จากนั้นก็เลี้ยวเข้าไปในกระทรวงยุติธรรม เลี้ยวเข้ากระทรวงยุติธรรม แต่เข้าไปสักครู่หนึ่งก็ออกจากกระทรวงยุติธรรม แล้วก็เวลา12ประมาณ 12.30 น.ก็ได้เลี้ยวเข้าไปในเมืองทองธานีแล้วก็ไปจอดที่ร้านอาหารเกล็ดแก้วเห็นไหมครับ
ที่ทำ ได้พามารับประทานอาหารที่ ภายในเมืองทองธานี
ร้านเกล็ดแก้วเห็นไหมครับร้านเกล็ดแก้วมาแล้ว แล้วก็ไปรับประทานอาหาร ร่อยจังงูนะเพื่อนนะ ได้แรงออกแล้วกินแกงห้อยขมแม่เอ้ย รูปร่างอวบอัดอ้วมนิดหน่อย หลังจากนั้นก็ ไปที่ โฮมโปรนะครับไปซื้อตู้เย็น แล้วก็พากลับไปที่กระทรวงยุติธรรม ไปรับทานอาหารที่เมืองทองธานีนี่นะครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เห็นไหมครับรูปร่างหน้าตาเหมือนใครเอ่ยคุ้นๆจังเลย คุ้นๆกับพวกที่วิ่งหนีมือตบจังเลยอ่ะ ใช่ไหมครับจะเอาอะไรเนี่ยเอาไม้กวาดจะเอาตู้เย็นจะเอาอะไรกันดี นะ ถ้าสังเกตนะครับเวลาขณะนี้เนี่ย เวลาก็ประมาณ 14 นาฬิกา 13 14 นาฬิกาเป็นเวลาที่ไม่ใช่เวลา พักเที่ยงนะครับเป็นเวลาราชการ นะครับ รายงานบอกว่ารถขึ้นมาจากดินแดงแสดงว่าออกมาจากกระทรวงแรงงานแล้วไปรับที่กระทรวงยุติธรรม นะครับแล้วก็ไปเกร็ดแก้วแล้วก็ไปโฮมโปรซื้อของเสร็จกลับบ้านแล้วเมื่อกี้ไม่รู้ไปไหนมืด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  มองไม่รู้เรื่อง ดูไม่ออกว่าไปไหน ในภาพนี้ก็บอกว่าอะไร ใน ผู้จัดการออนไลน์ก็บอกว่า รถปริศนาม่านรูด นะครับ นี่ นะครับ ก็ ลองดูนะครับนั่นก็เป็นภาพเมื่อเดือนมีนาคม 2000 แล้วรู้สึกว่าวันที่22 แล้วก็ ไป25 24แล้วไป27 3 วัน 3 วัน 2 เจ้าโอ้ ขยันมาก อย่างนี้ต้อง2 ขั้น